การเปลี่ยนผ่านที่เราอาจไม่ทันสังเกต ในทุกยุคสมัย โลกการเงินล้วนขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่เราเชื่อว่า มั่นคงที่สุด การครั้งหนึ่งมันคือที่ดิน กษัตริย์และจักรพรรดิสะสมพื้นที่เพื่อแสดงอำนาจ กาลต่อมามันคือทองคำโลหะที่หายากจนถูกยกขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และในศตวรรษที่ 20 เงินดอลลาร์กลายเป็นมาตรฐานสูงสุด แต่วันนี้ในศตวรรษที่ 21 เราอาจยืนอยู่ตรงกลาง ของการเปลี่ยนผ่านอีกครั้ง เพียงแต่หลายคนยังไม่รู้ตัวว่าอะไรเกิดขึ้นอยู่ใต้เท้าเรา Michael Saylor ผู้ที่กลายเป็นทั้งผู้ศรัทธาและสถาปนิกของยุคใหม่นี้ เชื่อว่า bitcoin จะกลายเป็นทุนดิจิทัลหรือ digital capital ที่แข็งแกร่งที่สุดของโลก และไม่เพียงแต่เป็นสินทรัพย์เพื่อเก็บมูลค่า แต่ยังสามารถสร้างตราสารหนี้ สร้างหุ้นกู้ สร้างกระแสเงินสด และเปลี่ยนโครงสร้างทั้งระบบการเงิน สถานการณ์ปัจจุบันที่ผลักดันการเปลี่ยนแปลง ถ้าเรามองไปที่ตลาดตราสารหนี้ในปัจจุบัน จะเห็นภาพที่ชัดเจน พันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่น ให้ดอกเบี้ยเพียง 0.5%ต่อปี พันธบัตรรัฐบาลยุโรปหลายแห่งอยู่ในแดนติดลบลบ 0.5%พันธบัตรสหรัฐผลตอบแทนอยู่เพียง 4%ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อจริงสูงกว่านั้น กล่าวอีกอย่างนักลงทุนทั่วโลกกำลังอดอยากผลตอบแทน หรือ yield starve พวกเขามีเงินฝากในธนาคาร แต่ไม่มีใครให้ดอกเบี้ยที่ยุติธรรม ขณะเดียวกัน สินทรัพย์ดั้งเดิมเช่น อสังหาริมทรัพย์ เริ่มสูญเสียเสน่ห์ในยุคที่เมืองใหญ่ๆ มีภาษีเพิ่มขึ้นและความต้องการลดลง หุ้นบริษัทใหญ่แม้จะให้ผลตอบแทน แต่ก็ถูกมองว่ามีความเสี่ยงเชิงโครงสร้าง แล้วอะไรคือสินทรัพย์ใหม่ที่สามารถเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้สำหรับเซเลอร์คำตอบคือ bitcoin และไม่ใช่แค่การถือ แต่คือการนำมาเป็นหลักประกัน เพื่อสร้างตราสารใหม่ทั้งระบบ bitcoin ในฐานะทุนดิจิทัล เซเลอร์เริ่มจากการตั้งคำถามง่ายๆ ถ้าคุณมีสินทรัพย์ที่มูลค่าเพิ่มขึ้น เฉลี่ยปีละ 29%ติดต่อกันยาวนานคุณจะทำอะไรกับมัน คำตอบคือ คุณสามารถนำมันไปสร้างตราสารหนี้ สร้างหุ้นกู้ และแปลงความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ให้กลายเป็นกระแสเงินสด ในมุมมองของเขา bitcoin ไม่ใช่เพียงทองคำดิจิทัล ที่เก็บไว้เฉยๆ แต่เป็นทุนดิจิทัล หรือ digital capital เหมือนการมีที่ดินใจกลางมหานคร ที่มูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปี และคุณสามารถนำไปค้ำประกันเพื่อออกพันธบัตร สร้างตึก หรือปล่อยกู้ได้ ที่สำคัญ bitcoin แตกต่างจากทุกสกุลเงินบนโลก เพราะมันแข็งแกร่งกว่าทุกสกุลเงิน เป็นระบบกระจายศูนย์ ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ และปริมาณจำกัดเพียง 21 ล้านหน่วย ดังนั้นถ้าคุณออกพันธบัตรสกุลดอลลาร์ หรือเยน หรือยูโร โดยมี bitcoin เป็นหลักประกัน คุณกำลังสร้างตราสารที่แข็งแกร่งกว่าสกุลเงินที่มันอ้างอิงอยู่ จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ Strike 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 Straight MicroStrategy ภายใต้การนำของเซเลอร์ ไม่ได้หยุดแค่การพูด แต่เริ่มสร้างตราสารจริง ๆ อันได้แก่ 1. Strike STRK หุ้นกู้ ที่ให้ผลตอบแทน 10% และผูกสิทธิ์การแปลงเป็นหุ้นของ MicroStrategy เอง 2 Strike STRF หุ้นกู้ที่ให้ผลตอบแทนสูงถึง 10%และอยู่ในลำดับ senior หรือมีสิทธิ์ได้รับเงินก่อนใคร 3 Strike STRD หุ้นกู้รุ่นถัดมาที่ผลตอบแทนยิ่งสูงกว่า 12.7%แต่มีความเสี่ยงสูงขึ้นเล็กน้อย เพราะสิทธิการได้รับชำระอยู่ต่ำกว่า 4 Straight STRC หุ้นกู้ที่ออกแบบให้เหมือนบัญชีเงินฝากดิจิทัล จ่ายผลตอบแทนทุกเดือน คล้ายการมีบัญชีธนาคารที่ให้ดอกเบี้ย 10%ต่อปี ในโลกที่ธนาคารยุโรปยังเสนอผลตอบแทนติดลบ การที่มีใครบางคนบอกว่า คุณสามารถถือ bitcoin ค้ำประกัน และได้ดอกเบี้ย 10%ไปตลอดกาล มันไม่ใช่เพียงการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่มันคือการประกาศความท้าทายต่อระบบการเงินทั้งระบบ ทำไมสิ่งนี้สำคัญต่อโลกการเงิน เพื่อให้เข้าใจเราต้องย้อนมองประวัติศาสตร์ ปี 1971 สหรัฐยกเลิกการผูกดอลลาร์กับทองคำ โลกเข้าสู่ระบบ fiat คือเงินที่พิมพ์ได้ไม่จำกัด นับแต่นั้นมาอัตราเงินเฟ้อทำให้การถือเงินสดเป็นการสูญเสียมูลค่าอย่างเงียบๆทุกปี นักลงทุนจึงพึ่งพาตราสารหนี้และหุ้นแต่เมื่อดอกเบี้ยตกต่ำและความเสี่ยงทางเศรษฐกิจสูงขึ้น ทั้งสองทางเลือกนี้เริ่มไม่เพียงพอ นี่คือจุดที่ bitcoin เสนอทางออกมันไม่ใช่แค่สินทรัพย์เก็บค่า แต่สามารถสร้างระบบเครดิตใหม่ที่ให้ดอกเบี้ยยุติธรรม สะท้อนการเติบโตที่แท้จริง และเปิดทางให้นักลงทุนทั่วโลกเข้าถึง ความท้าทายและข้อสงสัย แน่นอนไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อ ผู้เชี่ยวชาญการเงินดั้งเดิมจำนวนมาก บอกว่า Bitcoin ไม่มี cash flow ไม่มีรายได้จริง ๆ ที่จะมาสนับสนุนการจ่ายดอกเบี้ย แต่เซเลอร์ตอบตรงๆว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก หลายอย่างก็ไม่มี cash flow เช่นกัน ที่ดิน เพชร งานศิลปะ แม้กระทั่งสิ่งที่เป็นที่สุดของชีวิตมนุษย์ ครอบครัว ความรัก รางวัลโนเบล ชื่อเสียง ไม่มีอะไรเหล่านี้ที่มี cash flow แต่เรายอมรับว่ามันมีคุณค่า คำถามจึงกลับมาที่ว่าเรามีกรอบคิดที่แคบเกินไปหรือไม่ เราตัดสินทุกสิ่งด้วยการไหลเข้าของเงินสด ทั้งที่คุณค่าบางอย่าง ยืนอยู่เหนือเงินสดนั้น การเมือง สื่อ และความจริงที่ถูกบิดเบือน เซเลอร์ยังชี้ว่าการที่โลกดูเหมือนแตกแยก และการถกเถียงในโลกออนไลน์เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ส่วนใหญ่เกิดจากการสร้างภาพลวงตาโดยบอท การตลาดเชิงรุก และสื่อที่ขยายความเกินจริง เหมือนกับที่บางองค์กร เคยได้รับเงินสนับสนุนให้โจมตี bitcoin ว่า ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งที่ความจริงซับซ้อนกว่านั้นมาก หากเราปิดเสียงรบกวนเหล่านี้ เราจะเห็นว่าผู้คนส่วนใหญ่ ต้องการสิ่งเดียวกัน นั่นคือระบบการเงินที่ยุติธรรม โปร่งใส และไม่ถูกควบคุมโดยกลุ่มอำนาจเล็กๆ bitcoin สำหรับเซเลอร์ จึงไม่ใช่แค่การลงทุน แต่มันคือการปฏิวัติอย่างสันติ Peaceful Revolution ที่ให้ความหวังใหม่กับสังคม เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่ช่วงเปลี่ยนผ่านในประวัติศาสตร์ จากทองคำสู่ดอลลาร์ เราจะเห็นว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ มันเต็มไปด้วยข้อถกเถียง การต่อต้าน และการทดสอบ แต่วันนี้การเปลี่ยนผ่านจากดอลลาร์สู่ bitcoin อาจกำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเราทุกคน คำถามคือเราในฐานะคนธรรมดา จะรอให้มันชัดเจนเหมือนอดีต หรือจะกล้าคิดจากหลักการเริ่มแรกหรือ first principle และมองเห็นคุณค่าที่กำลังถือกำเนิดขึ้น แล้วถ้า Bitcoin สามารถเป็นทุนดิจิทัลที่สร้างตราสารหนี้ใหม่ได้ แล้วอนาคตของหุ้น พันธบัตร และตลาดทุนทั้งหมดจะเปลี่ยนไปอย่างไร เมื่อระบบการเงินเก่าเริ่มแตกร้าว ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา ระบบการเงินโลกถูกสร้างขึ้นบนเสาหลักที่ชื่อว่าพันธบัตรรัฐบาล และหุ้นบริษัทขนาดใหญ่ นักลงทุนถือว่ามันคือสินทรัพย์ปลอดภัย และเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจะเห็นรอยร้าวที่ชัดเจน ตอนนี้พันธบัตรรัฐบาลหลายประเทศจ่ายผลตอบแทนต่ำกว่าค่าเงินเฟ้อจริง แปลว่าคุณกำลังสูญเสียเงิน แม้จะถือสิ่งที่ควรปลอดภัยที่สุด หุ้นบริษัทใหญ่ถูกครอบงำโดยไม่กี่ดัชนี เช่น S&P 500 นักลงทุนทั่วโลกกว่า 85%ของเงินกองทุนดัชนีทั้งหมด ถูกผูกไว้กับหุ้น 500 บริษัทนี้เพียงอย่างเดียว ในยุคที่โลกผันผวนทั้งโรคระบาด สงคราม ภาวะเงินเฟ้อ ระบบเดิมเริ่มดูไม่มั่นคงอีกต่อไป นี่คือฉากหลังที่ Michael Saylor พยายามบอกว่า Bitcoin จะกลายเป็นรากฐานใหม่ของระบบการเงินที่ไม่ใช่แค่สินทรัพย์ทางเลือก แต่คือมาตรฐานใหม่ หุ้นใหม่ พันธบัตรใหม่ บนโลก bitcoin เซเลอร์เสนอว่าเมื่อคุณมี bitcoin เป็นทุนดิจิทัล คุณสามารถสร้างหุ้นกู้หรือ Preferred Stock ที่ให้ดอกเบี้ยสูง มีความยืดหยุ่น และมั่นคงกว่าสินทรัพย์ดั้งเดิม ลองจินตนาการว่า คุณฝากเงินกับธนาคารในยุโรป แล้วได้ผลตอบแทน 0.5%แต่ถ้าคุณซื้อหุ้นกู้ที่หนุนหลังด้วย bitcoin คุณอาจได้ 10%ต่อปี และยังมีหลักประกันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ยิ่งไปกว่านั้นตราสารเหล่านี้สามารถจดทะเบียนในตลาดหุ้น ได้จริง ไม่ต่างจาก ETF หรือพันธบัตรทั่วไป นักลงทุนรายย่อยจึงเข้าถึงได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องเป็นมหาเศรษฐี หรือกองทุนยักษ์ใหญ่ สิ่งนี้เปิดประตูให้ตลาดทุนทั้งระบบถูกเขียนขึ้นมาใหม่ เพราะสินทรัพย์ที่เคยถูกมองว่าไม่มี cash flow ถึงวันนี้ถูกแปลงให้สร้าง cash flow ได้ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก 1. ในสหรัฐอเมริกา หาก Bitcoin backed bond เติบโต มันจะท้าทายดอลลาร์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยสูงสุด นักลงทุนอาจเริ่มเลือก bitcoin มากกว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 2. ในยุโรปและญี่ปุ่นที่ผลตอบแทนพันธบัตรต่ำอย่างเรื้อรัง การเข้ามาของตราสาร bitcoin จะดึงดูดเม็ดเงินจำนวนมหาศาล 3. ในประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งสกุลเงินท้องถิ่นอ่อนค่าตลอดเวลา เช่นอาร์เจนตินา เลบานอน จะมีทางเลือกใหม่ในการรักษามูลค่า และกู้ยืมด้วยต้นทุนที่ยุติธรรม 4. นักลงทุนรายย่อย แทนที่จะฝากเงินธนาคารแบบได้ดอกเบี้ยต่ำ พวกเขาจะสามารถเข้าถึงผลตอบแทน 8-12%ต่อปีจากตราสารที่ปลอดภัยกว่าเดิม กล่าวอีกอย่างเงินทุนระดับโลกจะเริ่มไหลเข้าสู่ bitcoin ในทุกระดับ ตั้งแต่กองทุนบำเหน็จบำนาญไปจนถึงเงินออมของครอบครัวเล็กๆ บทเรียนจากประวัติศาสตร์ เมื่อมองย้อนกลับไปทุกครั้งที่มนุษยชาติมีวัสดุใหม่ หรือมาตรฐานใหม่ มันไม่ได้หยุดแค่การใช้งานเดิม แต่สร้างทั้งอุตสาหกรรมใหม่ น้ำมันในศตวรรษที่ 19 เริ่มจากใช้จุดตะเกียง แต่ต่อมากลายเป็นเชื้อเพลิงเครื่องยนต์ สุดท้ายคือฐานของทั้งอุตสาหกรรมพลังงาน อินเทอร์เน็ตในศตวรรษที่ 20 เริ่มจากการสื่อสารทางทหาร แต่กลายเป็นระบบเศรษฐกิจสังคมใหม่ทั้งใบ Bitcoin อาจเดินเส้นทางเดียวกัน เริ่มจากเป็นเงินดิจิทัลสำหรับผู้บุกเบิก แต่กำลังกลายเป็นทุนดิจิทัล ที่สามารถขับเคลื่อนระบบการเงินทั้งโลก การเมืองและการยอมรับ แม้ว่า Bitcoin Treasury Company จะเพิ่มขึ้นจาก 60 บริษัท เป็น 185 บริษัท ภายใน 12 เดือน แต่เส้นทางยังไม่ง่าย สถาบันการเงินดั้งเดิมจำนวนมาก ยังมองว่า Bitcoin ไม่ใช่สินทรัพย์ที่ลงทุนได้ เพราะไม่มี cash flow และเพราะระบบเดิมยังยึดติดกับโมเดล 60-40 นั่นคือหุ้น 60%พันธบัตร 40%แต่เหมือนเทสลาที่ไม่ได้ถูกบรรจุเข้า S&P 500 ในปีแรกของการมีสิทธิ์ Bitcoin Company ก็อาจต้องพิสูจน์ตัวเอง 2-3 ปี เพื่อให้ Wall Street ยอมรับ เซเลอร์มองว่านี่ไม่ใช่ปัญหา แต่คือช่วงเวลาแห่งการศึกษา นักลงทุนกองทุน และหน่วยงานกำกับดูแลกำลังเรียนรู้ทีละขั้น ความหวังในโลกที่แตกแยก ท้ายที่สุดสิ่งที่เซเลอร์เน้น ไม่ใช่แค่การเงิน แต่คือสังคม เขาเห็นว่าโลกออนไลน์เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ความแตกแยก และการสร้างภาพลวงตาจากบอทหรือสื่อที่ถูกจ้างมา แต่ในโลกจริง ผู้คนส่วนใหญ่เห็นพ้องกันในสิ่งสำคัญ พวกเขาอยากได้ระบบที่ยุติธรรม โปร่งใส และให้โอกาสเท่าเทียม Bitcoin จึงถูกวางตำแหน่งเป็นการปฏิวัติอย่างสันติ ที่สามารถลดอำนาจจากผู้มีอิทธิพลบางกลุ่ม และคืนอำนาจสู่ประชาชนทุกคน อนาคตของหุ้นพันธบัตรและ bitcoin เมื่อเรานำทุกสิ่งมารวมกันจะเห็นภาพที่น่าสนใจ โดยหุ้นอาจถูกแบ่งออกเป็นหุ้นทั่วไป และหุ้นที่มี bitcoin ค้ำประกัน พันธบัตรอาจสูญเสียเสน่ห์หากไม่สามารถแข่งกับผลตอบแทนที่ตราสาร bitcoin มอบให้ สกุลเงินดั้งเดิมอาจค่อยๆ ถูกลดทอนความสำคัญ หากนักลงทุนเลือกอ้างอิงกับ bitcoin แทน และถ้าการคาดการณ์ของเซเลอร์เป็นจริงว่า bitcoin จะเติบโตเฉลี่ย 29%ต่อปีในอีก 21 ปีข้างหน้า ระบบการเงินที่เรารู้จักอาจเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เรากำลังอยู่ในช่วงต้นของการเปลี่ยนผ่าน แบบเดียวกับที่โลกเคยเปลี่ยนผ่านจากทองคำสู่ดอลลาร์ คำถามคือในอีก 10 ปีจากนี้ เมื่อระบบการเงินถูกเขียนใหม่ด้วย bitcoin คุณอยากจะเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่บอกว่าฉันเห็นมันเกิดขึ้นจริง ๆ หรือคุณอยากเป็นส่วนหนึ่ง ของการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ที่สุดของศตวรรษนี้ ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.